สำหรับดวงดาวที่จะช่วยหนุนโอกาสส่งให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ขึ้นแท่นว่าที่เศรษฐีคนใหม่ นั่นก็คือดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน และยังทำหน้าที่เป็นดาวโชคลาภดาวความสำเร็จของเจ้าชะตา ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าตลอดเดือนกันยายนนี้ ดาวพุธจะโคจรเคลื่อนตัวอยู่ในมุมที่ดี จะมีมาตรฐานที่ให้คุณให้ลาภผลเกิดสูงมากๆนะคะคือในช่วง สิบ วันแรกของเดือนนี้ ดาวพุธจะโคจรทับลัคนาเกิดจะเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชค ก็ย่อมจะช่วยหนุนให้คุณนั้นจะมีโชคดี มีเงินมีทอง มีของมีค่า หล่นทับตัวอยู่บ่อยๆนะคะ เอาล่ะถึงแม้ว่าในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกัน แต่ก็จะโคจรได้มาตรฐานเป็นทั้งมหาอุดและเกษตราธิบดี จึงเป็นจุดที่เน้นย้ำนะคะ เกี่ยวกับความมั่งคั่ง ความร่ำรวย กันยายนนี้นะคะ ถือว่าจะเป็นจังหวะของการสร้างเงินสร้างทรัพย์สินที่มีอยู่ให้เพิ่มพูนมากกว่าเดิมบางคนก็จะได้ขยับขยายเปลี่ยนแปลงฐานะให้มีความมั่นคงมากขึ้น ส่วนดาวดวงอื่นๆที่เหลือนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ และหากท่านใดค่ะที่คุณอาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีสิงห์รับฟังคำพยากรณ์ได้นะคะ เอาละยังไงก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ แม่หมอขอแรงใจ ขอคนละหนึ่งไลค์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ สำหรับโชคชะตาประจำเดือนกันยายนของชาวสิงห์ทั้งหลาย ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าดวงชะตาของคุณยังอยู่ในจุดที่ดี จะมีความโดดเด่นต่อเนื่องมาจากช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ เนื่องเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรเป็นเกษตราธิบดี และเดินหน้าได้อย่างมั่นคง ดาวอาทิตย์ในราศีสิงห์นั้นจะส่งผลทำให้เจ้าชะตาจะมีชีวิตชีวานะคะ และก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับการคิดการตัดสินใจ ความมั่นใจ ในหลายคนนะคะก็จะรู้สึกถึงความมีเกียรติมีชื่อเสียง และก็บางจังหวะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ และตรงนี้แม่หมอก็อยากจะแนะนำนิดนึงเนาะถ้าเป็นไปได้ยังไงชาวสิงห์อาจจะต้องลดอีโก้ในตัวเองลงมานิดนึงนะคะ พยายามใส่ความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปบ้างเพราะว่าตรงนี้มันจะช่วยสร้างบรรยากาศดีๆ จะทำให้มีคนอยากเมตตาสนับสนุนคุณมากขึ้น เพราะอย่าลืมนะคะ ชาวสิงห์ว่าในตอนนี้ ในราศีตรงข้ามกับดาวอาทิตย์นั้น จะยังมีดาวพระราหูเพ่งเล็งเข้ามา และตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเกิดความมัวหมอง จะถูกนินทาใส่ร้ายจากคนไม่หวังดี หรืออาจจะถูกอิจฉาริษยาจากการที่คุณนั้นได้ดีเกินหน้าเกินตาเขานะคะขณะเดียวกันค่ะดาวศุกร์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น ก็ยังโคจรอยู่ในภพวินาศ และตรงนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวสิงห์จะต้องระวังนะคะ ความผิดพลาดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับการงานธุรกิจการค้าของคุณ บางครั้งบางทีนะคะ เพื่อนฝูงมิตรสหายก็อาจจะหายหน้าหายตาทำตัวห่างเหินไปจากคุณก็ได้ ส่วนดาวอังคารค่ะที่โคจรเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนการเงิน ตรงนี้ก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะให้ทรัพย์ อาจจะได้ของดีมีค่าจากคนในครอบครัว หรือใครที่ขยันทำงานนะคะ ก็จะได้รับลาภผล ได้เงินจากความขยันขันแข็ง จากความเป็นมหาจักรของดาวอังคารนะคะ เอาล่ะทีนี้เนาะแม่หมอก็จะขอพูดถึงการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในเดือนกันยายนบ้างนะคะว่าจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณอย่างไร เริ่มต้นจากในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกัน และเมื่อดาวพุธได้ย้ายกลับเข้าบ้านของตัวเอง ก็ย่อมจะทำให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งในดวงชะตา ดาวพุธจะโคจรเป็นทั้งมหาอุดและเกษตราธิบดี ก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวสิงห์นั้นจะมีความโดดเด่นดวงดีนะคะ ในเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร ช่วงนี้พูดจาจะเป็นเงินเป็นทองนะคะ จะใช้ปากหาเงินคล่องแคล่ว ท่านใดที่ทำงานด้านสื่อสาร งานเอกสาร เป็นพิธีกรนะคะ คุณก็จะสามารถหาเงินจากเรื่องเหล่านี้ได้ดี ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นนักขาย ก็เป็นช่วงที่พูดแล้วจะได้เงิน ขายง่ายขายไวไม่ยุ่งยากนะคะ หรือท่านใดที่อาจจะกำลังรอเงินก้อนใหญ่รอผลเงินกู้จากสถาบันการเงินใดๆ ก็มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีเข้ามา เรียกว่าคุณจะได้ในสิ่งที่หวังที่รอ และก็ในวันที่ สิบสอง กันยายนค่ะ ดาวอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุล ก็ส่งผลทำให้การเจรจาการติดต่อการเดินทางของชาวสิงห์นั้น จะมีความคึกคักที่มากขึ้น บางคนก็จะได้เดินทางได้ไปท่องเที่ยว หรือว่าจะได้ไปทำบุญร่วมกับคนในครอบครัว ใครที่อยู่ห่างบ้านมานานนะคะ ไม่เป็นเราก็อาจจะเป็นฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง จะเดินทางไปเยี่ยมไปหากันและกันนะคะ ในวันที่ สิบสาม กันยายนค่ะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ สัมพันธ์กับดาวศุกร์นะคะ ที่จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณในวันที่ สิบหก กันยายน เอาล่ะ ตรงนี้จะส่งผลที่ดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานความรับผิดชอบของเจ้าชะตา หากก่อนหน้านี้มันมีปัญหามีความติดขัด ก็ถือว่าจะมีความผ่อนคลายนะคะ หรือว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระการงานของคุณนะคะ แต่ว่าในอีกความหมายก็อาจจะกลายเป็นตัวชาวสิงห์นี่ละค่ะ ที่อยู่ๆก็จะชอบไปช่วยงานคนอื่น จะมีจิตอาสา ได้ไปทำงานบุญงานกุศลได้เช่นกัน แต่ยังไงค่ะ การย้ายครั้งนี้ของดาวศุกร์นั้น ถือว่าจะนำพาความสุขความสบายใจมาสู่ตัวคุณมากขึ้น ปัญหาภาระทั้งหลายนะคะ ก่อนหน้านี้ที่หนักหนามันก็จะคลี่คลายกว่าเดิมและดาวศุกร์ที่ทับลัคนานั้นถือว่าจะเป็นดวงดาวที่ช่วยเสริมเสน่ห์ เพื่อนฝูงสังคมที่ห่างหายไป ก็เริ่มที่จะแวะเวียนจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง ส่วนดาวอาทิตย์ดาววาสนาของชาวสิงห์ เมื่อโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกัน ก็จะช่วยหนุนให้ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ตัวของคุณนั้นจะมีความกระตือรือร้น ในเรื่องที่เกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินนะคะ จะเป็นจังหวะที่อยู่ๆก็จะขยันหาเงินหาทรัพย์มากเป็นพิเศษ และคุณก็สามารถที่จะหาได้มากได้เยอะอย่างที่ตั้งใจ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณมีดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภตั้งท่ารอรับอยู่ จึงย่อมจะส่งผลที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่โชคก้อนโต ถือว่าเจ้าชะตาจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ ยิ่งใครที่ขยันขันแข็งก็ยิ่งจะหาเงินได้มาก หาเงินได้เยอะเป็นพิเศษ จะมีเครดิตที่ดีในการเจรจานะคะ จะไปขอสินเชื่อก็มีโอกาสจะได้อย่างที่หวัง หรือแม้กระทั่งการที่คุณจะไปพูดจาไปขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มีเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ดังนั้นเนาะโดยภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายนของชาวสิงห์ก็นับว่าจะโดดเด่นมากๆนะคะ แม่หมอคิดว่าหลายๆสำนักนะคะ พ่อหมอแม่หมอทั้งหลาย ก็น่าจะจัดให้ชาวสิงห์ขึ้นแท่นราศีที่ดวงดียืนหนึ่งประจำเดือนนี้นะคะ อย่างไรก็ตามอย่าลืมเนาะว่าดาวเสาร์ที่ถอยหลังนั้นจะเล็งมาที่ลัคนาเกิดของคุณเช่นกัน และตรงนี้บางทีก็จะส่งผลทำให้ตัวของคุณมักจะมีความเครียดความกดดันความกังวลใจเกิดขึ้นเป็นระยะอยู่นะคะ ในด้านการงานช่วงต้นเดือนนะคะไปจนถึงประมาณวันที่ สิบหก กันยายน ดาวเจ้าเรือนการงานของเจ้าชะตาจะโคจรตกอยู่ในตำแหน่งวินาศค่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำงานคนเดียว การทำงานอยู่เบื้องหลัง หรือเหมาะกับการสะสางปัญหาภาระเก่าๆนะคะ และช่วงนี้ต้องยอมรับค่ะว่าเพื่อนร่วมงานจะพึ่งพาไม่ค่อยได้แต่ว่าใครที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานยังไงก็อาจจะต้องพยายามหาที่สมัครทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะเมื่อผ่านวันที่ สิบหก กันยายนไปแล้ว ดาวเจ้าเรือนการงานก็จะย้ายออกจากจุดที่เสียหาย และเมื่อย้ายกลับเข้ามาทับลัคนาของคุณ ก็ย่อมจะทำให้มีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนหน้าหรือว่าปลายเดือนนี้ก็ได้อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อดาวศุกร์ได้ย้ายราศีเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ถือว่าทิศทางการงานของชาวสิงห์จะมีแนวโน้มขยับดีขึ้นไปเรื่อยๆ ความผิดพลาดในงานก็จะมีน้อยลงนะคะ หรือถ้าหากคุณนั้นค้าขายอยู่แล้วมันเงียบเหงามันซบเซา ก็ถือว่าเมื่อผ่านกลางเดือนเป็นต้นไป ทิศทางแห่งความสดใสราบรื่นก็จะเกิดขึ้นได้อีกครั้ง เอาล่ะก็เป็นไปได้ค่ะว่ามันอาจจะมีเรื่องของความเครียดความกดดันอยู่เป็นระยะจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่กดดันดาวศุกร์นะคะ แต่แม่หมอก็มองว่าคุณจะสามารถแก้ได้เคลียร์ได้ในที่สุดค่ะ ส่วนท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคนค้าคนขาย โดยเฉพาะธุรกิจบริการอาหารแฟชั่นเครื่องดื่มนะคะ ความสวยความงามความบันเทิง ถือว่าเดือนนี้จะมีผลตอบรับที่ดีนะคะ ยิ่งดาวพุธเข้าไปโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินนั้นก็ยิ่งแปลว่าปากจะพารวยจนทำให้คุณมีออเดอร์เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภเดือนนี้นะคะ ถือว่าหน้าที่การงานของชาวสิงห์อาจจะมีแย่บ้างดีบ้างสะดุดบ้าง เพราะว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ ดาวการงานของคุณยังโคจรเป็นวินาศอยู่ค่ะ แต่ถ้าหากเราจะมาโฟกัสในเรื่องของการเงินโชคลาภก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องเพราะว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ จะโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี และยังมีมาตรฐานที่ให้คุณกับดวงชะตาสูงนะคะ ดังนั้นก็ย่อมจะดึงดูดให้การเงินรายได้ดี เจ้าชะตาจะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ลื่นไหล และยังมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามา ช่วงนี้การพูดการเจรจาจะช่วยเรียกทรัพย์เรียกโชคได้อยู่เสมอ เอาล่ะบางคนคุณก็จะดวงดีมีโชคนะคะ อาจจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ อาจจะได้บ้านได้รถนะคะ หรือถ้าหากคิดลงทุนในช่วงนี้ก็จะมีผลกำไรจะโดดเด่นนะคะ เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงปลายเดือนนะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ เอาล่ะตรงนี้อาจจะส่งผลเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่าย ที่คุณอาจจะหมดไปกับการเดินทางนะคะ หมดไปกับเรื่องของที่บ้านครอบครัว หรือว่าเพื่อนสนิทคนใกล้ชิด มักจะชวนให้คุณเสียเงินอยู่บ้าง แต่โดยภาพใหญ่ก็นะว่าจะไม่ได้เสียหายหนักหนาอะไรนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่ก็จะไปเล็งกับดาวเสาร์ดาวคู่เสี้ยนศัตรู ดังนั้นในประเด็นความสัมพันธ์เนาะในช่วงเดือนนี้ แม่หมอจะขอเทไปในฝั่งของความผิดหวังซะมากกว่านะคะคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างก็จะยุ่งกับเรื่องของตัวเอง จนมีเวลาใส่ใจกันและกันน้อยนะคะ แต่ถ้าหากมีเวลาได้อยู่ใกล้ชิดกัน ก็จะมีเรื่องของความอึดอัดใจ หรือมีคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์เข้าหูกันและกันอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนที่ยังโสดนั้นแม่หมอมองว่าไม่ใช่เวลาที่คุณจะได้เจอกับรักแท้นะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่คุณกำลังคุยกำลังดูใจกันอยู่ จะมีแฟนเก่าคนรักเก่าของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ จะตามมาราวี ตามมาหึงหวงจนเกิดประเด็นได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง โดยภาพรวมแล้วสุขภาพร่างกายของชาวสิงห์อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงค่ะ ยกเว้นในท่านที่จะต้องใช้สายตาเยอะนะคะ ยังไงช่วงนี้จะต้องระวังตาจะพร่าตาจะเบลอได้ยังไงพยายามหาแว่นกรองแสงแว่นสายตามาใส่จะช่วยคุณได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ระวังอาการปวดหัวไมเกรน หรือจะปวดเมื่อยร่างกายเพราะออฟฟิศซินโดรมนะคะ ที่สะสมมาจากการทำงานหนักของคุณด้วยนะคะ ในวันที่โชคไม่ดีอารมณ์ก็ไม่ดี จะได้แก่วันที่ สี่ ห้า แปด เก้า สิบเจ็ด และวันที่ สิบแปด กันยายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ The Empress อัศวินเหรียญ และสามถ้วย เริ่มต้นจากไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความงาม ความสุข ความอบอุ่นใจ เอาล่ะชาวสิงห์กันยายนนี้ถือว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุขความลงตัวนะคะ หลายคนก็เหมือนจะได้รับรางวัลตอบแทนจากความพยายามที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินและการงาน ชีวิตของคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ จะรู้สึกได้ถึงความมั่งคั่งมั่นคงที่มากขึ้น ส่วนไพ่อัศวินถือเหรียญนั้นก็จะเป็นไพ่ที่สื่อถึงความขยัน ความมั่นคงและความรับผิดชอบเอาล่ะ ไพ่อาจจะกำลังบอกกับชาวสิงห์นะคะ ว่าเงินทองที่เข้ามาในเดือนนี้ บางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มันมาเพราะความตั้งใจการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นสิ่งใดที่คุณสร้างทำนะคะ ด้วยความตั้งอกตั้งใจ ด้วยความมุ่งมั่น มันจะค่อยๆออกดอกออกผล ตอบแทนคืนกลับมานะคะ หรือในอีกความหมายก็แปลว่าจะมีผู้คนนำพาลาภผลเงินทองมาให้ก็ได้ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายประจำเดือนกันยายนจะเป็นไพ่สามถ้วย ที่หมายถึงการเฉลิมฉลองความสุขและมิตรภาพเอาล่ะชาวสิงห์คุณนั้นก็มีเกณฑ์จะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานที่สามารถปิดดีลได้สำเร็จ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเงินทอง รายได้โชคลาภที่ไหลเข้ามาจนทำให้คุณชื่นใจ บางคนก็จะได้ไปร่วมงานเลี้ยงงานสังสรรค์ หรือเพื่อนฝูงสังคมก็มักจะชวนให้คุณไปกินบุฟเฟ่ต์ไปกินหมูกระทะร่วมกันอยู่บ่อยๆนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอรบกวนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะคะ หรือหากท่านใดที่ใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks หรือสมัครสมาชิกช่องของเรานะคะ เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานนะคะ เอาล่ะสุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการติดตาม ขอให้คุณจงพบกับสิ่งดีๆ และก็โอกาสใหม่ๆ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภมีความร่ำรวย ตลอดเดือนกันยายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ